หลังจากใน TikTok นะครับทำเรื่องคริสเตียโนโรนัลโดจะย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างแน่นอนหากว่าปีศาจแดงสะเอะไม่ติดแม้กระทั่ง top four มาวันนี้ฮะใน YouTube ครับผมพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องใหญ่ก็คือแฟนบอลยี้เหลือเกินกับข่าวที่บอกว่าปีศาจแดงจะเอาทางฝั่งของจาดอนซานโชมาเล่นวิงแบ็ก ในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง โอ้โหในส่วนตัวเนี่ยยังไม่จบอีกเหรอฮะไอ้ระบบหลังสามเนี่ยแล้วปีศาจแดงควรจะเล่นหลังสามอยู่หรือว่าหลังสี่เหมือนเดิม รวมถึง Manchester Evening News ครับนำเสนอกุนซือคนใหม่คนหนึ่งมาพร้อมกับกองกลางที่เป็นมิดฟิลด์ตัวรับเขาบอกเลยคนนี้จะทำให้ปีศาจแดงดีขึ้นจะเป็นยังไงตามได้ทั้งหมดในคลิปเย็นวันนี้ทาง YouTube ครับ สนับสนุนคลิป Exclusive โดยคอลลาจิคอลลาเจนจากอามาโด พิลดาออร์แกนิกเซรั่มเซรั่มสดออร์แกนิกนวัตกรรมใหม่สัญชาติไทยนิวซีแลนด์ อ่ะสวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาเจอกันใน YouTube วันพุธนะฮะผมก็ได้นั่งอ่านข้อความคุณผู้ชมทุกคนเลยนะฮะขอบคุณมากเลยนะครับก็มีคุณความทรงจำสีจางนะครับ เอ่อบอกว่าต้องการจะสนับสนุนนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับมีหลายๆท่านตอนนี้เรามีสปอนเซอร์ก็คือทางฝั่งของ Amado We Live for Your Health ก็เป็นคอลลาเจนอันดับหนึ่งของเมืองไทยอยู่แล้วนะครับแล้วเราก็มีอย่าง เอ่อพิลดานะครับซึ่งเป็นออร์แกนิก หน้าใสเซรั่มหน้าใสนะครับ เป็นจากสายสัมพันธ์จากสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ประเทศไทยแล้วก็มีโรงเรียนนานาชาติอย่างสาธิตรังสิตนะครับซึ่งเป็นในเครือของมหาวิทยาลัยรังสิต ผู้ชมที่ต้องการจะสนับสนุนช่องของเรานะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หก แปด สาม หก แปด แปด เจ็ด หรือว่า ไลน์ ของผมก็ได้ครับนะฮะเดี๋ยวให้น้องไบร์ทขึ้นมาอ่านี่เลยฮะ ป๊อป underscore วีระพลนะครับขอบคุณมากเลยนะครับนั่งอ่านข้อความทุกๆท่านเลยนะครับก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันได้นะครับสนับสนุนกันนะครับเรา ทำกัน ไม่กี่คนนะฮะเพื่อใจรักแฟนบอลปีศาจแดงแล้วเอาพยายามเอาหลากหลายทีมมานำเสนอด้วยแต่ตอนนี้คงต้องเล่นเรื่องแมนยูก่อน TikTok วันนี้ทำเรื่องโรนัลโดผมบอกเลยเป็นเรื่องจริงแน่นอนนะฮะกับการที่คริสเตียโนบอกว่าถ้ามันเป็นมาก้ารายงานก่อนนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของ Manchester Evening News กับ Daily Express รายงานว่าถ้าไม่ติด top four เนี่ยโดไปแน่ซึ่งมันไม่ผิดคาดอยู่แล้วคือถ้าให้เขาไปเล่นยูโรปาลีกเขาก็บอกเลยว่าไม่ไม่ไปอ่ะนะฮะเขาออกแล้วไปด่าเขาไปได้นะเพราะว่าเขามาเพื่อเป็นแชมป์อย่างน้อยๆคือที่สองที่สามแม้กระทั่งไม่ติดที่สี่คุณจะด่าเขาได้ยังไงนะครับอ่ะทีนี้ไปต่อกันประเด็นเรื่องของเจดอนซานโชครับมันก็มีข่าวรายงานว่า ดิ แอธเลติก ครับบอกว่าแอบเห็น ที่ซานโชไม่ได้ไปเล่นทีมชาติใช่ไหมฮะโซชาสั่งให้สตาฟโค้ชเนี่ยตอนนี้ให้สตาฟก่อนโซชากลับไปนอร์เวย์ซ้อมให้จาดอนซานโชเป็นวิงแบ็กนะครับหมายความว่าจะเล่นระบบหลังสามเหมือนเดิมก็คืออ่าได้ลินเดเลิฟแม็กไกวร์แล้วก็บายี่ นะครับหรือจะขยับลุคชอเข้ามาเล่นก็ได้แต่ว่าทางขวาหรือซ้ายเนี่ยคนหนึ่งจะเป็นจาดอนซานโชครับโอ้โหแผนนี้ที่ผมยี้มากเลยนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นว่าอย่างไรก็ส่งเข้ามานะครับเขาบอกเตรียมการก็คือให้ที่ว่างกับซานโชด้วยความที่ข้างหน้ามันเต็มมากมีทั้งกรีนวูดมีทั้งแรชฟอร์ดทั้งโรนัลโดทั้งคาวานี่ก็จะให้ซานโชขยับมาจะเล่นเป็นลิเจมเหรอครับ จะเล่นเป็นฮาคิมี่กับดอร์ทมุนด์เหรอฮะนี่ผมนึกไปถึงใครรู้ไหมครับผมนึกไปถึงแอชลีย์ยังนะครับตอนที่มูรินโญ่จับมาเล่นแบ็กซ้ายและแบ็กขวาเป็นอันโตนิโอวาเลนเซียครับคือวิงแบ็กแบบถ้าวิงแบ็กมันยังโอเคนะถ้าเล่นฟูลแบ็กนะโดนโยนที่ตายตายเลยนะแต่ไม่โอเคอย่างหนึ่งคือด้วยความที่ซานโชอายุยังน้อย นะครับไอตอนวาเลนเซียกับแอชลีย์ยังเนี่ยเขาเป็นปีกไม่ไหวแล้วด้วยอายุอานามที่มากขึ้นก็เลยโดนขยับมาเป็นเป็นฟูลแบ็กอันนั้นรับได้นะครับแผนนี้เนี่ยผมไม่ซื้อจริงๆนะไม่รู้คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรนะครับคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยซานโชซื้อมาเจ็ดสิบสามล้านปอนด์ในบ้าเป็นวิงแบ็กที่แพงที่สุดในโลกแล้ว แพงกว่าฮาคิมิ โอ้เลอะเทอะเหลือเกินอ่ะทีนี้ไปดูทางฝั่งของ Manchester Evening News นำเสนอเรื่องนี้ครับก็คือรู้สึกมันจะเป็นเอ็ดวินฟานเดอร์ซาร์นะเป็นคน จุดกระแสนี้ขึ้นมาว่าเบรนแดน โรเจอร์สเหมาะกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเลสเตอร์นะครับ นะฮะเขาก็เลยมองกันว่า โอเคเอริกเทนฮากไม่กล้ามารับงานล่าสุดนี่คือข่าวออกมาแล้วว่าไม่กล้ารับงานกลางซีซั่น นะครับ สำหรับเทนฮาก ส่วนคนอื่นๆนะคอนเต้แมนยูนี่คือคอนเต้นะครับผมเห็นคอมเมนต์หลายคนบอกแมนยูช้าแมนยูช้าไม่จริงนะครับคือต่อให้คอนเต้ไม่ไปสเปอร์ดูทรงและปีศาจแดงไม่ไปเอาเขามาเป็นกุนซือแน่นอนนะฮะไม่เอาเพราะว่าอยากจะสืบสานตำนานต่อก็คือเล่นหลังสี่ต่ออาจจะ ไม่ได้ให้ใครมาเปลี่ยนแปลงโอเลกุนนาโซชาคือต่อจากโซชามาต้อง มันต้องเดินหน้าต่ออาจจะไม่ไม่ได้ให้แบบมาล้างไพ่อะไรขนาดนั้นเลยนะครับทีนี้ เรื่องโรเจอร์ครับ เมนฮะแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวมองว่าการได้โรเจอร์มาจะได้มาพร้อมกับทางฝั่งของ เอ็น ดี ดี ที่เป็นตัวรับที่สามารถ cover คนได้อย่าง ยอดเยี่ยมมากมายไปหมดคนนี้คือคนที่เหมาะสำหรับปีศาจแดงในปัจจุบันหรือว่าในฤดูกาลหน้านะครับแต่ก็อยู่ที่ว่าโรเจอร์เองเนี่ยเป้าหมายเขาแต่ตอนแรกโดนเปิดเผยก็คือเขามองว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลาเนี่ยพูดคำไหนคำนั้นเขาไป แน่นอนหลังจากเขาหมดสัญญากับแมนซิตี้แล้วเขาจะไป อยู่ทีมไหนต่อเขาจะไปพักร้อนต่อไปตกปลาโรเจอร์จะเป็นคนไปแทนแมนซิตี้ซึ่งโหเงินถุงเงินถังกว่าเยอะบอร์ดบริหารก็ค่อนข้าง support เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมาแมนยูไนเต็ดหรือเปล่าอยู่ที่ว่าเราจะไปจีบเขาหรือไม่แล้ว ทางฝั่งของเขาจะ ยอมมาเสี่ยงกับปีศาจแดง อีกหรือไม่ต่างหากนะครับเพราะว่าอย่างที่สื่อรายงานก็คือตอนนี้ไม่มีใครกล้ามารับศึกร้อนนะฮะด้วยความที่โอ้โหซุปเปอร์สตาร์ก็เยอะแล้วระบบมันค่อนข้างเละเทะจะฟื้นฟูสภาพจิตใจยังไงโรนัลโดจะอยู่ต่อไหมเพราะคาวานี่ก็มีข่าวกับบาร์เซโลนานะครับไม่งั้นมีโอกาสทีมแตกเยอะเหลือเกินนะครับอ่ะคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาคุยนะครับประเด็น สองสาม เรื่องนะครับโดไปแน่ถ้าไม่ติด top four เจดอนซานโชโดนเล่นซ้อมให้เป็นวิงแบ็กในราคาเจ็ดสิบสามล้านปอนด์ เอ็ดวินฟานเดอร์ซาร์แนะนำเบรนแดน โรเจอร์เหมาะกับปีศาจแดง และถ้าโรเจอร์มาจะมาพร้อมกับ เอ็น ดี ดี และที่เทนฮากไม่รับงานเพราะไม่กล้ารับงานกลางซีซั่น ส่วนคอนเต้แมนยูไม่ได้สนใจอยู่แล้วในการไปคว้ามา แม้ว่าเขาจะไปสเปอร์หรือไม่ก็ตาม คอมเมนต์กันเข้ามาคุยกัน และอย่าลืมครับ ใครอยากดูเกมคลาสสิกนะครับ ผมรบกวน search หาใน Google ก็ได้ครับ เอ็ม ยู ที วี ไทยฮะ ผมลงเกมคลาสสิกตอนโรนัลโดยิงใส่ลิเวอร์พูลแดงเดือดเมื่อปี สองพันเจ็ด สองพันแปด เชิญชมได้เลยครับ